ตามพวกเราไปพักผ่อนกันที่ Courtyard by Marriott Bangkok Suvarnabhumi Airport โรงแรมหรูสไตล์รีสอร์ทใจกลางกรุงใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ที่นี่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความสะดวกทำเลดีและบรรยากาศดีดีห้องที่เราพักคือ Bedroom Corner Suite และ Deluxe Balcony ค่ะ เป็น 2 ห้อง connect กัน Bedroom Corner Suite ห้องพักขนาดใหญ่ 69 ตารางเมตร แบ่งพื้นที่เป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอน มุมทำงานชัดเจน มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ในห้อง โดดเด่นด้วยวิว corner ของอาคารที่สวยมาก ห้องใหญ่ขนาดนี้น้องบลูวิ่งเล่นสนุกเลย ส่วน Deluxe Balcony เป็นห้องพักขนาด 29 ตารางเมตร พร้อมเตียงเดี่ยว 2 เตียง มากันเป็นครอบครัวใหญ่จอง 2 ห้องแบบนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ กิจกรรมที่เด็กๆเฝ้ารอก็คือการเล่นน้ำกันทั้งวันแบบไม่มีเบื่อสระใหญ่เล่นกันเพลินมาก location ที่นี่สะดวกตั้งแต่การเดินทาง เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิแค่ 10 นาทีเอง แถมยังมีบริการรถรับส่งสนามบินฟรี 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะ flight เช้าหรือ flight ดึกก็สะดวกเลย ใกล้ๆโรงแรมมีทั้งห้าง ร้านสะดวกซื้อและร้านอาหารเพียบ บรรยากาศในโรงแรมเหมือนมารีสอร์ทกลางเมืองจริงๆ มีสวนสีเขียว มีต้นไม้ใหญ่ และยังมีสนามหญ้าให้เด็กๆได้วิ่งเล่น ทุกมุมสดชื่นสบายตาร่มรื่นมากๆ มุมถ่ายรูปสวยทุกมุมไม่ว่าจะเป็นส่วนในอาคารหรือนอกอาคาร ใครชอบถ่ายรูปรับรองว่าถูกใจ อาหารการกินต้องบอกว่าครบครัน มื้อเช้าที่ห้องอาหารช้อนส้อมเป็นบุฟเฟ่ที่หลากหลายมาก มีทั้งอาหารไทยอาหารนานาชาติมากันครบๆ น้องบลูถูกใจสุดๆ ทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองยังมีกิจกรรมแต่งหน้าคัพเค้กให้เด็กๆได้สนุกกันอีกด้วย อันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ช่วงบ่ายมาจิบชา afternoon tea ชุด Coconut Heaven ชุดเมนูขนมที่ทำจากมะพร้าว มีลูกแล้วก็มาจิบชากันได้นะ เด็กๆชอบกันมากๆเลยค่ะ มื้อเย็นที่ Big Bite Burger BKK ร้านเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกันสุดชิคบรรยากาศสดใสสนุกสนาน feel ย้อนวัย เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่จุใจมีหลากหลายเมนูทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้เลือกทาน ที่สำคัญเขาเป็น Open Kitchen ให้เรานั่งดูเชฟทำเบอร์เกอร์แบบสดๆ กลิ่นเนื้อย่างหอมฟุ้งจนอดใจไม่ไหวสำหรับ Sunday Brunch เราก็ทานกันที่ห้องอาหารช้อนส้อมค่ะ ช่วงที่เราไปเขามีโปรทาน Sunday Brunch ได้สิทธิ์เล่นน้ำของที่โรงแรมได้ด้วย ทั้งอิ่มทั้งสนุกเลย เพื่อนๆที่กำลังมองหาที่พักสวยๆ บรรยากาศดีๆ ไว้สำหรับพักผ่อน หรือมาแถวสนามบินมี flight บินเช้าตรู่หรือ flight ดึกมากๆ อยากหาที่พักสะดวกๆแนะนำที่ Courtyard by Marriott Bangkok Suvarnabhumi Airport เลยค่ะ